อันนี้คือวิธีการที่พี่ช่างจับน้องชิวาว่าตัดขนนะคะ น้องชิวาว่านะคะ เราก็จะจับแรงไม่ได้นะคะ อันนี้น้องก็แบบว่า คนด้วยอะไรอย่างนี้
น้องอ้อน
น้องขี้อ้อนนะคะ แล้วก็พี่ช่างก็ไม่กล้าจับแบบปกติมา เพราะว่าอันนี้ต้องอุ้มเอาเลย <laughs> ถ้าจับแบบปกตินะคะ ตัวน้องเล็กเนาะขาเขี้ยว ขาขาแข้ง <laughs> ขาแข้งน้องเล็ก เดี๋ยวกระดูก
นิดเดียวเนี่ย
อ่ะเปิดเลย
ปี๊ดเดียวจริงๆปี๊ดเดียว ดิ้นเก่งแล้วคุณนางก็ดิ้นเก่งมากเลย
อืมแต่แต่อุ้มไว้ไม่ดิ้นเลยนะนี่เห็นไหมอุ้มไว้แล้วนิ่งเลย
อืมจะจับได้ขนาด จะได้ทรงไหมเนี่ย
โอ้ย
เงยหน้าขึ้นสิลูกอันนั้นนั่นนั่นงับกันละ นิดเดียวเออ เออตัดหูทั้งคนนั้นเนี่ย
นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะ
หูช่างเอาไว้ก่อนนะ
โหพี่ช่างก็เหลือๆไว้หน่อยนะ <laughs> นั่งตรงนี้อ่ะ